ยังเปิดไม่ได้น่ะ
ปิดไม่แน่นพี่ปิดใหม่เอาช้าๆอย่าเล่นประตู ดูดิลูกศรดังๆก็เนี่ย
เบียร์อยู่ในลูก
ไม่มันโอเคก็ยังชั่ว
ปากเก็บเนาะนี่เนาะ
ชุด
เนี่ย
เอาว่าพังมาแล้วเนี่ย ดูก็ดูก่อน
แข็งไหม
เปิดเป็นไม่ต้องยุ่ง
น้ำแข็งไปเก็บ มีไหน บ่มีบ่ มีตัวนี้
อีอ้วนเถอะดิ
เออที่มันซื้อมาเนาะ
เฮ้ยเหี้ย
ที่บาทนี่บาท ก่อน
ฮะ
เอามึงไปเดี๋ยวไปนี่ไก่เดี๋ยวมาซื้อน้ำแข็งให้ยายเร็ว แก้ม
ไปซื้อน้ำแข็งนี่ก่อน
ไปซื้อน้ำแข็งก่อน
ของเล่น
ของใครวะ
น้ำแข็งสองตัวนี่บ้านแค่เหรอ
ของพี่มันแตกไปแล้ว อันนั้นไม่ดี
มีบ้านเป็นยังบ่แล้วอยู่เงินแต่ละขา
อาฮะหาไหนหมด
เฮ็ดงานกัน
กีตาร์
ปลูกกระโปดตัวช่วยเหลือไอ้เงินช่วยเหลือ5,000ก็มีเหลือ น้ำท่วมนะ ให้หาถ้าหายคนละ5,000
หิวน้ำ
บ่พอสั่น นี่พออะไร
ถอยนะระวังระวังระวัง
ตัวเสียหาย3 บาท
ไม่เห็นข่าวทั้งหมด
เป็นเดือนกว่า
หิวน้ำ
เดือนกว่าพุ่นละวะ เอาอะไรก็ไม่เอา
เนี่ย
นี่ ทำนี่ต้องนั่งเรือออกมาหาเขา
นี่ไม่เอา
ออกข้างนอกไปเอาที่ไหนคะ